สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิม โดยจะหยิบยกเกมฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ คู่ระหว่าง manchester united กับเรอัลโซซิดัดมาพูดคุยกันนะครับ แมนยูในเกมวันนี้ก็เชื่อว่าจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นบางตำแหน่งนะครับ โดยที่ผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดไม่ว่าจะเป็นคาเซมิโร่รวมไปถึงตัวด้านข้างอย่างแอนโทนีอิลังกา แฮร์รี่แม็กควายพวกนี้ก็น่าจะได้สลับมาลงสนามเป็น 11 คนแรกบ้างนะครับ ก็น่าจะทำให้ทีมได้เล่นใน ความมุ่งมั่นที่แตกต่างออกไปนะครับโรนัลโดผมเชื่อว่าเกมนี้อยากจะโชว์แล้วก็อยากจะยิงประตูแน่ๆนะครับ มาเจอกับเรอัลโซซิดัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ ฟอร์มในช่วงหลังกระเตื้องขึ้นมาพอสมควรนะครับก็นัดล่าสุดก็ผลงานดีไปเสมอกับแอตเลติโกมาดริดมาได้ แต่ปัญหาคือการที่พวกเขาไม่มีอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ ช่วงหลังในแผงเกมรุกเนี่ยก็ให้ผู้เล่นตัวใหญ่อย่างโซลอตยืนค้ำเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ มีอย่างราบิดซิลบาที่จะเป็น playmaker ให้นะครับ ดูจากภาพรวมต่างๆ แล้วก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าบอลของเรอัลโซซิดาดเองยังเป็นรองแมนยูที่เอริกเทนฮากทำนะครับนั้นผมมองว่าเกมนี้แมนยูภาษีดีกว่าครับ แล้วก็น่าจะเอาชนะเรอัลโซซิดาดไปได้นะครับ ส่วนที่ฝากไว้ครับ นอกจาก manchester united แล้วก็มีทีมอย่างโรม่าทีมอย่างเวสต์แฮมแล้วก็บียาร์เรอัลฝากไว้กับทีเด็ด 77 ดาว อย่าลืมครับ กด Subscribe กดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วย แล้วโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ครับ